ดาท่านพุทธบริษัทธนั้งหลายได้พากันสมาธาิพลัดนั่งใจแล้วสำหรับวันนี้ก็อยจะขอพูดเรื่องอนุลโลมและปฏิโลมเพราะว่าย้อนถอยหลังไปตั้งแต่ต้นถึงอนาคามีเพื่นป็อการสำรวจจิตอีกการปฏิบัติเพื่อสมาานเขาต้องปฏิบัติจำแบบนี้ ือว่าสำหรับวันนี้หรือขณะนี้เราทำถึงอะไรวันต่อไปที่จะทําต่อก็ต้องตรวจจิตเสียก่อนว่ารมเดิมที่เราปฏิบัติมันทรงอยู่หรือเปล่าแล้วการปฏิบัติเก้าสูงขึ้นไปก็ต้องกลับหลังมาดูใหม่ถอยหน้าถอยหลังแท้มนุ่อรมจิตว่าจิตที่เราปฏิบัติมาแล้วมันมีความบริสุทธิ์ตามลำดับตามสมงวรหรือไม่ หรือว่ามีข้อใดข้อหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งที่เรายังบกพรองอยู่จะได้กลับตัวอารมณ์จิตให้มันดีให้สะอาดสม่ำเสมอควรจะผลที่จะเกได้เมื่อคืนที่แล้วเราได้พูดกันถึงอน,นาคามีผลตอนนี้ก็กลับมาย้อนถึงต้นว่ากำลังจิตของเราที่จะปฏิบัติมาถึงมากผล อันดับต้นเราก็มาดูโสนดาปฏิผลกันก่อนนี่ต้องย้อนหลังก็มาดูเสมอๆวิธีที่เขาปฏิบัติได้ดีกันจริงๆถ้าปฏิบัติขึ้นไปถึงไหนก็ตามแม้แต่ชาญโลกีอันดับแรกเขาต้องคุมอารมณ์ตั้งแต่ต้นเขาไปถึงระดับปลายอย่างเช่นเราปฏิบัติมาถึงชาญสี่ แต่เวลาเข้าสมาธิจริงๆเขาจับในชานหนึ่งสองสามสี่ตามลำดับเมื่อชางนสี่ทรงได้ตามปกติถ้าเราจะปฏิบัติในรูปฌานก็ต่อจากจุดนั้นขึ้นไปเมื่อไม่ใช่มาอยู่ๆว่าจับปลายมือกันเลยทีเดียวดีไม่ดีปลายเไม่ได้ท้ายต้นกับสียปลาย็ไมยได้ท <c oughs> ี่ต้องถอยหน้าถอยหลังก็เป็นปกติ นี่วันที่แล้วเราพูดเราฟังกันมาถึงอารมณ์ก็อนาคามีความจริงก็ฟังกันมาหลายวันก็จะไปถึงจุดนี้วันนี้เราก็มาฟังตอนต้นสำรวจจิตดวูว่าเรายังมีอารมณ์บกพร่องในอันดับไหนสำหรับกสะโสดาปฏิพลนธ์พัวพทเจ้าบอกว่า ต้องตัดสังโยกได้สามสำหรับสังโยคข้อหนึ่งได้แค่เล็กน้อยค <c oughs> ือสกายติติหมายถึงว่าพิจารณาเห็นว่าสภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเ,เราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอารมณ์ที่จะทรงในจุดนี้จริงๆก็คือพระอรหันต์สำหรับพระศสดาบันจะมีความรู้สึกจะบอกว่าพระโสดาบันนี่ มีสมาธิเล็กน้อยแล้วก็มีปัญญาเล็กน้อยเท่านั้นไม่มากแต่ว่าประโสดากับพรียธาคามีอยู่ในเขตพระที่ศีลสิกขาจำไว้ดีนี่ท่านบอกว่าประโสดากะศีทาคามีมีที่ศีลสิกขาเป็นสําคัญหมายความว่าเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศีล ฉะนั้นถ้าเป็นในฐานะที่เป็นผู้บริบูรณ์ในสีนี้แล้จะเห็นว่าสมาธิไม่ไม่หนักหนานักปัญญาก็จะไม่ก้าวมากเกินไปเป็นแด้เพีว่ารู้ว่าเราจะต้องตายความตายมีแน่พระสนดามีความยึดมัน่นไม่แปรพันมีความรู้สึกตัวอยู่ว่าเราจะต้องตายแน่ ฉะนั้นในเมื่อรู้ว่าตัวจะต้องตายจะไม่มีความประมาทในชีวิตคิดว่าถ้าเราจะตายได้เราจะตายไปแล้วความสุขที่เพิ่งมีก็ใส่พุทธานนสติกมาฐานธรรมานุสติกรมาฐานสังขานุสติกรมาฐานคือมีความยึดมัน่นยอมรับนักถีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์อย่างจริงจัง ในเมื่อนักทีพระพุทธธรรมเระสรงแล้วก็ต้องปฏิบัติตนเพื่อการนำไวยภูมินั่นคือทรงสินห้าบริสุทธิส์สำหรับครวัตสำหรับทีิสุสเม,มันเองก็มีสิ่งของตัวต้องรักษาให้บริสุทธิ์ไม่ปลารบเรื่องการแสดงบัตคือเป็นผู้ไม่มีบัตจะแสดงแล้วก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ การที่จะมีสินบริสุทธิ์ได้การมีสินบริสุทธิ์จะจิตควบคุมศินแป็อารมณ์เรียกว่าศีลานสติกรรมาฐานนี่การที่จะมีสินบริสุทธิ์ได้จริงๆไม่ใช่อยู่ๆก็จะมารักษาสิลกันเฉยเมื่อสมาทานสิลกันเฉยๆไม่มีกําลังธรรมะตัวเองเขควบคุมศินทรงตัวอยู่ไม่ได้ นี่ธรรมะที่ครอบคุณสมสิได้จริงๆก็คือพรหม,มีหารสีนี่เราก็พิจารณาว่าพรหมีหารสีเขาเรามีครบถ้วนไหมถ้ามีพรหมีหารสีครบถ้วนศีลเราก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวนี่ศูนย์กลางแห่งกางปรปฏิบัติจริงๆเพื่อศีลทรงตัวสมาธิทรงตัวอยู่ที่พรหม,มีหารสี ที่พรมีหารสี่นี่ก็เป็นสมถะอันดับหนึ่งที่จะต้องทรงอยู่เป็นประจำและนอกจากนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้พรมีหารสี่ข้าเราบกร่องแล้วก็ต้องใช้เทวตานุสติกรรมฐานเข้าควบคุมกำลังใจจุดหนึ่งนั่นก็คือหิิโลตปะ ทีริความอายต่อความชั่วโอตป,ปะเกรงกลัวผลของความชั่วอันนี้เรียกว่าชิวตาโุสติแต่การนึกถึงบริพานเป็นอารมณ์คิดว่าการตายไปแล้วเรียกว่าความดีที่เราทำทั้งหมดเราไม่หวังผลตอบแทนในชาติปัจจุบัน ไม่หวังผลในการเกิดเป็นเทวดาไม่หวังผลในการเกิดเป็นพรสิ่งที่เราต้องการคือพระนิพพานอันนี้เรียกว่าโอปสมาโนสตินี่เรากำลังนั่งเล็กถอยหลังว่าเราศึกษากันมาถึงพระอนาคามีแต่ความจริงสำนักนี้สอนได้อรหัตผลมาตั้งแต่ปีที่แล้ววันนี้เรามาทวนกันใหม่ทวนสายสุข,ขวิปัสสโกชัด นี่มันนั่งคิ่เวาดูจิตของเราว่ามรณาลุสติกรมฐานเนี่ยเรากำหนดคิดไว้เสมอหรือเปล่าหรือว่าลืมไปหลายหลวันจะมีความรู้สึกสีทีว่าเราจะตายกวาจริงมรณาลุสตินี้ท่านแนะนำให้มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้ ไม่เคยคิดว่าจะตายวันหน้าวันโน้นไม่ใช่อย่างนั้นคิดว่าเวลานี้เราอาจจะตายให้ใจเข้าแล้วเราอาจจะไม่ได้ให้ใจออกให้ใจออกแล้วอาจจะไม่ได้ให้ใจเข้าความตายมันไม่มีนิมิตหมายจะตายเช้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายเมื่อเป็นเด็กตายมาเป็นหนุ่มสาวตายมาแก่เอาแน่ไม่ได้ นี่เราคิดถึงความตายแต่มันอีกครั้งถ้าเราเผยข้อนี้ก็จงเปรนนามใจเพงราว่ามันชั่วเกินไปที่ไม่ยอมรับนับ,บถือกฎของความจริงค,ความตายเป็นของธรรมดาเราเห็นกันเป็นปกติคนตายเห็นสัตว์ตายเห็นแต่ว่าเราไม่มีความรู้สึกว่าเราจะตายอย่างนี้ก็แปลว่าเลวเกินไป นี่ใคร่ควรพิจารณาจิตทองตนแล้วก็มาใคร่ควรถึงพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติว่าเราใช้ปัญญาพิจารณาความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์บ้างหรือเปล่าในความดีที่ท่านปฏิบัติกันได้มานั้นเรานำส่วนใดส่วนหนึ่งมาประพฤติปฏิบัติบ้างหรือเปล่า ถ้าเราไม่คิดถึงข้อนี้ก็จะระนามใจไปอีกว่าเราเลวเกินไปจะเป็นท่ายของอบายาภูมิ่อมาก็มาพิจารณาสินว่าเราบกพร่องมหรกเปล่าถ้าเราบกพร่องก็ชื่อว่าเราเลวเกินไปแล้วอันนี้เรามีนรกเป็นที่ไปแน่นอนถ้าบกพร่องในสิน นี่ก็มองไปดูพมีหารสีซึ่งเป็นจุดหมายจุดกลางที่ทําให้ทุกอย่างทรงตัวว่าเรามีอาการทรงพมีหารสีหรือเปล่าอีกที่เรามีความรู้สึกว่าเรารักคน,นสัตว์อื่นนอกจากตัวเราเหมือนกับเรารักเราเองพระเลยฐานะดีเขาทั้งหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน การระพึติทางพาดแต่บ้างเป็นของธรรมดาของปกถุชนนี่ต้ไม้ว่าทงพระอนา,าคามีก็ยังมีฟังมีพลาดแต่เป็นอารมณ์ใสเมื่ออารมณ์เมื่ออาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนของเราเราเคยมีจิตคิดให้อาภายเพื่อความนักมรนปราบหรือให้อาภัยเพราะการสองสายเขามันเป็นในฐานะที่เขายังเป็นมีผู้มีความรู้น้อย มีสติไม่มั่นคงมีปัญญาไม่รอบขอบแล้วเราเคยคิดอิจฉาท่สิญาบุคคลอื่นบ้างไหมหรือว่ากล่าวเสียดสีเพ่งโทษหรือว่าทำให้เขาไม่มีความสุขมีในตัวเราบ้างเปล่ากรรมใดที่เป็นเหตุเกินมีสยที่พ้อโลกจะเจ้าโลกจะพ้งหนีได้ เกิดขึ้นกับเราก็ดีเกิดถึงงกับเพื่อนก็ดีเราคลายอารมณ์หวั่นไหวได้หรือเปล่าทําจิตวางเฉยได้ไหมใน,มนกรรมทั้งหลายเหล่านั้นมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ววเราพิจารณาตัวเราว่า,าการสี่ประการนี้มีครบน,นหรือว่าบ,บอกพรองคนเราทุกคนที่มีความเดือดร้อนก็ว่าขาดสมาิหานสี่ นี่เป็นดักตนตนถ้าเอาไปจิตเราครบพ้นบอ็พอมีหางสี่ที่ไหนก็ตามมันมีแต่ความเยือยเย็นมันมีแต่ความสุขสุขทั้งว่าเราแล้วก็สุขทั้งบุคคลที่เนื่องกับเราไม่ม่เมื่อเรนนาพิจารณาถึงพอมีหางสี่ว่ามันอาจจะมีบ้างและไม่มีบ้างครบหรือไม่ครบเราก็ไปดูเทวาตานุสติกรรมฐา,าน ว่าฮีรีละอตัตปะไอความอายบาปเป็นงทัวบาปบาป,ปก็คือความชั่วชั่วทางกายโทษทางวาจาโทษชั่วทางใจกายมันไม่ดีพยายามประทุษร้รายต่อคนอื่นเขาลักทัพย์เขาและเมิดในการมารวมวาจามันไม่ดีชอบรรพูดคำหยาพวกมดเท็ดพูกคำหยาพอดรอเสียเพื่อเจอเหลวไหล นี่มันไม่ดีประเภทนี้กรรมไม่ดีทุกอย่างและกำลังใจกให็หมนกันคอยคิดประทุษร้ายของคนอื่นได้ตลอดเวลาเป็นอนุวัตการที่ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ถ้ามันมีก็สแสดงว่าเราไม่รู้จักความชัว่วไม่ไอายความชัว่วถ้าเราอายความชัว่วเราก็ไม่ทํา กลัวผลของความทุ่เชจะสนองให้เรามีความทุกข์เราก็ไม่พูดเนี่ยการทางหลายเหล่านี้มีในจิตเราบาา้างหรือเปล่าและรมอย่างถึงพระลิพานเรามีบ้างหรือเปลา่าคิดถึงพระลิพานวันไหนกีกครั้งมมนี่คือกา,ารทบทวนกํลาลังจิตอันดับต่ําถ้าทําได้อย่างนี้ถือว่าต่ําที่สุดในเขตของพุทธศาสนาะ เมืเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตกคารบพระพุทธธรรมสงค์มีสินห้าบริสุทธิ์สำหรับคราวาัตพ่ะเองก็เป็นสิ่งของตัวทรงพาม,มีหารสีเป็นปกติมีหิเลและอสปะประจำใจก็มีอุปสม,ม,า,สสา,มานุนสติกรมาฐานได้ถึงปณิพานเป็นอารมณ์ อารมณ์ถ้าเราทรงได้ขนาดนี้เป็นปกติถ้าเรียกกันว่าพระโสดาปฏิพ์เป็นอารมณ์ที่มีอารมณ์ต่ำที่สุดในได้ของความดีในเขตของพระพุทธศาสนาใครควรดูว่าเราทุกคนใครบ้างบกพร่องจุดไหนบ้างอันนี้ต้องจําไว้นะแค่นี้นะมันต่ำที่สุด ถ้าเร็วกว่านี้แล้วมันใช้อะไรไม่ได้เลยเร็วกว่านี้เป็นเรื่องของสัตว์นะบายภูถ้าเรามีร่างกายเป็นคนก็คพิงคิดว่าเราเป็นคนเทียบได้กับสัตว์นรกตายแล้วเราก็เป็นนักสไปซนสัตว <c oughs> ์นรกไปไม่กลับเป็นคนใหม่ไม่ได้ใจของเราต้องเป็นนามไวเสมอ อย่าท่านนองตนว่าเป็นผู้วิเศษคนไหนมีความรู้สึกตัวว่าเป็นผู้ฉลาดยพวกคนนั้นก็คือเป็นคนที่โง่บัดกบพวกคนใดพระพุทธเจ้ากล่าวว่ารู้ตัวว่าเป็นผ่านผ่านนี้ก็เป็นขโง่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าบุคคนนั้นเป็นบัณฑิตื่อเป็นผู้รู้ ไอ้คนที่รู้ตัวผ่านมันจับความชั่วของตัวไว้เสมอเจอาดูจิตวอารมณ์ชั่วไม่นจะเกิดเมื่อไรเมื่อความชั่วมันจะเกิดขึ้นมาในด้านไหนหาทางตัดนี่บัณฑิตมีความรู้สึกอย่างนี้ไม่เคยมีความรู้สึกตัวว่าเป็นคนดีมองหาความชั่วของตัวให้พบมาหาชั่วพบทำลายความชั่วได้แล้วมันคนดีเอง นี่จัดว่าเป็นความดีอันดับต้นสำหรับคนที่เข้าถึงพระพุทธศาสนาเพราะเราเรียนจนอันดับสูงนี่เราไม่เรีปากปไป,ปากปปตายลราจะไปไหนก็ช่างอันนี้เราไม่ใช่ยางเร็วทีสุดตายแล้วเราไปเกิดเ,เป็นเทวดาทุกข์ผมแลวมีชาติเกิดจํากัดหนึ่งชาติสามชาติเกีดชาติเป็นอย่างมากแล้วไม่ลงอบายวูมม นี่ศูนย์แห่งการศึกษาเป็นอย่างนี้แล้วนานดับต่อไปข่าอยากกำลังใจเข้อไีนิดว่าสำหรับโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลงพระสุนทบันยังมีอยู่ที่อยู่ในขอบเขตของศีลน,นี่เราทำลายความโลภโดยมีจิตเมตตารุณาสงสารคือมีการให้ทานเป็นปกติเป็นงการตัดความเสน่หในจิต ความโลภของเราเบาบางลงบ้างไหมความโกรธเราทําลายพระญาด้ของพรมีหารสี่เบาบางลงไปบ้างไหมเรามีจิตเคยคิดให้อภัยแต่บุคบบคลผ่้มีความผิดที่เราเรียกว่าัยานไม่ถือโทษโกรธเขานี่ไม่มีความรู้สึกขึ้นว่าเราโกรธเราขาดแต่พอยับยั้งชั่งใจทรงใจได้แล้วก็ให้อภัยไม่ถือโทษโกรธต่อไป อันนี้มีการเราลเปลาและความหลงคือมีปัญญาสงขสินคิดว่าร่างกายนอกจากจะตายแล้วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายไม่ใช่เป็นปัจจัยห่งความสุขมันเป็นสมุติฐานแห่งความทุกข์ที่จะเพ่งมีถ้าเราหลงไหลไปฝันมาต้องการร่างกายอย่างนี้อีกเราก็จะพบกับความทุกข์ หาความสุขไม่ได้ฉะนั้นเราต้องการหนีร่างกายพือต้องการาปาไปพู้นีพผ่านไปพ้นจากวัฏฏะอารมณ์อย่างนี้พวกเรามีหรือเปล่าที่เราเรียนผ่านกันมาแล้วถ้าไม่มีก็แสแดงว่าจิตของเราเลวไปถ้ามีได้อย่างนี้ทรงเป็นปกติก็แสแดงว่าเราเข้าถึงความเป็นธาตุสิทชาคาบุ นี่ต่อไปเราก็ไปเจรณาอีกทีเมื <S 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 ่อเราศึกษาจะมาถึงพระอนาคามีเขามอกนั่งพระอนาคามีเนี่ยต้องมีอารมณ์จิตเข้มแข็งเพราะว่าเจ้าเ่้าว่าเปรนอาทิติจะสิขามีอารมณ์จิตเข้มแข็งมากไม่ใช่อ่อนแอหรือว่าอารมณ์จิตของเราทรงอยู่ในกายคตตานุสติกรรมฐานก็เอาสุภกรรมฐาน เห็นคนสัตว์วัตถุมีสภาพสกปรกทั้งหมดไม่มีอะไรน่ารักนอกจากสปกปรกแล้วสภาพร่างกายนี้เป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีการทรงตัวเป็นเรือนร่างที่จิตจะเข้าอาศัยโชวกร่าวเท่านั้นมันทำลายตัวมันอยู่ตลอดวันไม่ช้ามันก็สลายตัวเราตัดความมัวเมาในเพศเส้นได้ทั้งหมดไม่มีความรู้สึกในเพศ อันนี้มีในที่ของเราดีอย่างเรายังบุกร่องก่อนไหนแล้วก็บราการอีกสองล้วตัดปฏิฆาให้คําว่าปฏิฆามีคืออารมณ์เข้ามาทบจิตกระทบจิตไม่ใช่ความโลภไม่ใช่ความโกรธความเหยียบบัดปฏิฆะยังไม่ทันจะโกรธไม่ยังไม่ทันจะเหยียบบัเพระวาจาเขาเข้ามาประทัดจิตแก่กายกายเขาแสดงเข้ามาประทัดจิตว่าแสดงว่าความเป็นศัตรู เรื่อก,ก่งแกล้งเราเราไม่ยอมรับอารมณ์นั้นทันทีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกเมื่อเกิดมาในโลกมันย่ต้องกระทบอารมณ์สองอย่างคือน,นินทากับสรรเริญถือว่ามันเป็นของธรรมดานินทาเราก็ไม่รับเฉยไม่มีความรู้สึกสรรเริญเราก็ไม่รับไม่พึงปรารถนาจะถูกนินทาเนี ทุกสรรเสริญมีจิตสบายสบายคือทรงตัวเป็นเอกาตารมไม่รับทั้งสองอย่างเห็นว่าคำว่าเห็นคำนินทาว่าร้ายเป็นปกติธรรมดาผ่านไปได้ฟังคำสรรเสริญก็เพียงนึกว่านี่เขาต้องการเราเป็นทาทสเขาจึงสรรเสริญยกย่องเรามันเป็นปัใจจัยแห่งความทุกข์เราจะดีเราจะชั่วไม่ใช่อยู่ที่คำนินทาและสรรเสริญ มันอยู่ที่เรารวบรวมกาลังใจของเราส,สิตอนนี้อารมณ์ของรเราโยดส่งตัวทั้งเวลาหลับตาหรือหม่ตาเห็นคนณลสัตว์วัตถุที่สวยสดงดงามแล้วก็เบื่อนหน้าหนีตัวจริงทั้งหลายเหล่านี้มันสปกปรกเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แอนาตาแล้วก็มีจิตไม่สนใจไม่รับสัมผัสใดๆจากคำนินทาอะไรทั้สิน้น อารมณ์ที่เป็นอิทธาารมณ์ก็ดีหรืออิทธารมณ์ในการอารมณ์ที่น่าปรารนนาที่ชอบใจอันนี้ารมณ์อารมณ์ที่ไม่ชอบใจไม่มีอยู่ในใจของเรามีอารมณ์จิตเป็นสุขอารมณ์อย่างนี้ถ้าท่งตัวถือว่าเราเป็นปรอรณาามีนี่เป็นการอนุโลมและพฏิโลมในการปฏิบัติประรมาฐานเขาต้องทําแบบนี้ฟังแล้วคนนาไปคิดใกล้คนที่เจรนาให้จิตมันทรงตัวตลอดวัน ทั้เวลาลืมตาแลวห,หลับตาจริงจะใช้ได้ถ้าพิจารณาว่าใจของเราทรงแลอันดับไหนเราทรงพระโสดาบันได้หรือยังเป็นพระสิกขาคามีได้หรือยังเป็นพระอนาคามีได้หรือยังถ้าโสดาบันจะไม่ได้จงตั้งใจไปนรกตามความประสงค์ล้วต่อจานี้ไปพระบรรดาดพุทธับริษ,ษัททั้งหลายพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน กำหนดรู้เราไมใจเข้าออกใช้คำภาวนานและพิจารณาตามอธิยาสายที่กว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา